จำนวนที่เป็นไปตามกฎหมายและถูกต้องและไม่ดูหมิ่นไม่เข้าข่ายประเทศไทย กระทรวงต่างประเทศ ถึงได้แก้แถลงการนั้นออกมาเป็นแต่เพียงว่าประเทศอาเซียนสนับสนุนการ ปรองดอง และการเจรจาเพื่อนำไปสู่การ แก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยโดยสันติวิธีและเคารพต่อระบอบประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้มันเป็น statement หรือแถลงการที่ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของการประชุมในแต่ละครั้งเป็นบันทึกที่ทำไว้ เป็นหลักฐานของการประชุมเพราะฉะนั้นการที่เขาได้แก้แถลงการออกมาอันนี้นั้นเขาจะได้ช่วยประเทศไทยได้มากเพราะว่ามติของอาเซียนนั้นเขามีมติมาตลอดมา30 กว่าปีตั้งแต่มีอาเซียนนั้นว่าประเทศอาเซียนจะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดๆในหมู่สมาชิกอาเซียนด้วยกัน แต่ไอ้รัฐบาลผีหัวขาดนี้มันคิดจะไปยืมมืออาเซียน เพื่อที่จะใส่ร้ายมวล
สตังค์
ไม่ได้สตังค์
มหาประชาชน
เบี้ยวกระทั่งคนที่มาพี่คิดดูดิ
ครับ
สตังค์ก็ไม่ได้ไอ้เราก็นึกว่าเขาเปลี่ยนใจมาเข้าข้างเราไม่จะเข้านะ
ไม่ฮะไปแจ้งความว่าไม่ได้เงินจากการที่เรียกมาชุมนุม
ครับ เห็นเขาจะบอกว่าอยู่ปากหลักเดือนนึงใช่ไหมพี่
ครับ
ฝนตกมาสู้เดียวไปไงฮะ
ก็หนีไปเหลือแค่ 17,000
เหลือแค่ขยะกับกลวยขี้อ่ะพี่เห็นไหม ไอ้
<laughs>
ของเรานะพี่น้อง ของเราข้างๆนี่มี นี่ข้างๆเรา
มีเป็นตู้ตู้
มีเป็นตู้เป็นรถครับ ของเขาเป็นกลวยอ่ะพี่กลวยเห็นไหม เอาไว้เยี่ยวกับขี้อะครับพี่
<laughs>
นี่เขาใช้ตังค์กันยังไงนะครับขนาดว่าเขาลงทุนเยอะมากเลยนะเนี่ย
เข้าใจเขาทำได้แค่นี้ครับ
อ๋อก็ไปกินหัวคิวกันใช่ไหมครับ
อมหมดฮะ
ขนาดนี้ยังหัวคิวแล้วพวกเรื่องหัวรถไฟหัวรถจักรก็ไม่ต้องพูดถึงนะพี่
อมขนาดที่ขี้ที่เยี่ยวอะครับ
<laughs> ครับผมก็ happy นะครับที่พวกเราต่อสู้กันมา190 กว่าวันนะพี่นะ
194 แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ คือตอนนี้เราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ชัยชนะนะถูกไหมฮะ
ไม่ได้ครับ แน่นอนแน่นอนยังไม่เด็ดขาด
มันอย่าให้เหมือนลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะ
แล้วฮะ 2-1 ก็ยังตกยังไม่ได้แชมป์
เหมือนจะได้ถ้วยไม่ได้ถ้วยไม่ได้นะเราต้องอยู่ตรงนี้นะ
<laughs>
ผมอยากจะบอกนิดนึงบอกว่า จริงๆแล้วผมเนี่ย ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะเลือกนายกคนกลางหรือก็แล้วแต่โอเคเราต้องการปฏิรูปก่อนแต่สิ่งที่ผมต้องการจริงๆเนี่ยคือขออนุญาตนะครับ
ครับ
อาจารย์สมเกียรติไม่อยู่นะฮะ
ฮะ
ผมต้องการเอาคนเหี้ยมาลงโทษนะครับ คนที่ทำเหี้ยไว้กับบ้านเมืองนี้
ใช่ไหมพี่น้อง
แล้วพวกเราต้องอยู่อย่างนี้
ถ้าคนดีเราไม่อยู่อย่างนี้นะ
แล้วผมถามว่าถ้าเกิดเกมนี้จบลงไปโอเคเรา มีนายกคนกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วขอโทษนะไอ้พวกเหี้ยนั้นจะไปอยู่ตรงไหนหรือจะไปอยู่ต่างประเทศ เว้นว่างไปอีก5 ปีแล้วก็กลับมาทำเหี้ยใหม่ ในชั่วชีวิตของพวกเราเราต้องการเห็นพวกคนเหี้ยมาโดนลงโทษซึ่งผมว่าในเมืองไทยมันขาดไปนานแล้วครับ
ครับ
มันต้องโดนลงโทษนะครับพี่
เราก็เห็นตรงกันนะว่าคนทำผิดต้องได้รับโทษ
ใช่ครับ ใช่ไหมพี่
คนทำเหี้ย ต้องได้เหี้ยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ได้เป็นรัฐมนตรี
ใช่ต้องได้เหี้ย
มันทำเหี้ยมันต้องได้เหี้ยใช่ไหม <laughs> เอาละครับขอบคุณพี่กรดมาก
แต่ว่านิดนึงที่ก่อนจะไปเนี่ย
ฮะ
พวกเราสู้ด้วยใจ
ครับ
แต่ของถนนอักษาเขา ก็มีระเบียบวินัยนะ
ยังไงฮะ
เพราะเขาบอกว่าสามัคคีคือพลัง
ครับ
แต่สตังคือพระเจ้านะ
สามัคคีคือพลังถ้าไม่ได้สตังค์กูไม่มา
โอเคแค่นี้ครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่กรดครับ
สู้สู้พี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจกับพี่น้องมวลมหาประชาชนของเรานะครับว่ามีศิลปินดารานักร้องนักแสดงแล้วบอกพี่น้องได้เลยนะครับว่านักร้องนักแสดงทุกคนยังคงยืนหยัดอยู่กับมวลมหาประชาชน
ค้างเลยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีรถห้องน้ำ มาแล้วใช่ไหมรถห้องน้ำมาแล้ว ใช่ไหม รถห้องน้ำด้านหลังหรือเปล่าจ๊ะ สักครู่หนึ่งนะคะให้คนไปตามนะว่า รถห้องน้ำข้าวปลาอาหารหิวข้าวกันแล้วหรือยัง พี่ปองก็หิวเหมือนกันนะ กินข้าวไข่เจียวมาตอนเที่ยงและตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย หิวเหมือนกันนี้ กำลังรอคั่วกิ้งลุงกำนันเล็กกับไข่ต้มนี้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ ครัวไหนส่งข้าวที่หน้าสภาขอด่วนเลยนี่หิวแวว ใครหิวยกมือ อาโดเซหิวแวว มีจิตอาสาเอาขนมมาแจกเอาน้ำมาแจกใครที่เป็นจิตอาสาขอน้ำขอขนมขออาหารนะคะแล้วก็ช่วยแจกเลยนะคะไม่ต้องมาวางกองนะคะช่วยแจกเลยนะใครมีแล้วก็ใครเจอรถเกี๊ยวเรียกมาเลยนะ ใครเจอรถเกี๊ยวเรียกมาเลยนะเดี๋ยวให้เก็บตังค์กับลุงกำนันเลย เรียกรถเกี๊ยวเรียกรถข้าวแกงมาเลยนะคะ สมัยเด็กๆจำได้ไหมเวลารถเกี๊ยวมาเขาต้องเคาะไม้อะป๊อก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 เดี๋ยวนี้ไม่เคาะแล้วใช่ไหมฮะ ชายสี่เคาะป่ะฮะ ไม่อะไรฮะเคาะใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ยังเคาะอยู่มาป๊อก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 นะเขาใช้อะไรเคาะนะไม้ไผ่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมไผ่เคาะใช่ไหมโอ๊ย โอ้โห โอ้โหเอาโบกมือกันหน่อยจ้า โบกมือกันหน่อยค่ะ โบกมือหน่อยค่ะ ด้านประตูด้านนู้นก็มีคนหนาแน่นแล้วด้านนี้เริ่มมีคนทยอยกันมามากขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะติดไฟสปอตไลท์ แล้วติดยังพี่ อ๋อรอ10 นาทีไฟจะเปิดพี่ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวไฟตรงนี้เปิดก็สว่างกระจ่างแดนดินค่ะแต่ว่าตอนนี้เรายังถ่ายทอดสดอยู่นะคะเรายังถ่ายทอดสดอยู่ทางบลูสกายอยู่เราเจาะไป3ช่องช่องที่1ล่าสุดก็คือว่าคุณลุงเข้าไปกับคุณวิทยาแก้วพลได อาจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์แล้วก็คุณแซมดินคุณสาธิตวงศ์หนองเตยและพี่ขิงค่ะเข้าไปสู่ที่ประชุมรัฐสภาแล้วนะคะกำลังมีการประชุมกันแล้วแล้วก็มีภาพข่าวออกมาเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกจอหนึ่งเป็นหน้าสภาอีกจอหนึ่งเป็นราชดำเนินค่ะขณะนี้เวทีราชดำเนิน ผู้คนคับคั่งมากตั้งแต่ด้านหน้าเวทีเลื้อยไปจนถึงผ่านฟ้าแล้วก็เลี้ยวไปทางอนุสาวรีย์เลยค่ะคนเยอะมากขณะเดียวกันก็คนเริ่มกันมาที่หน้ารัฐสภาไม่ขาดสายเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าด้านนี้เมื่อกี้หลงๆก็เต็มมากขึ้นเต็มมากขึ้นและเต็มมากขึ้นพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันทั้งคืนนี้ เราพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันทั้งคืนนี้ถ้าได้กินข้าวกล่องเนอะ ไม่มีอะไรหรอกดีใจไฟมา ไม่มีอะไรหรอกดีใจไฟมาเอาละค่ะฟังการปราศัยจากท่านผู้รู้ ท่านผู้เชี่ยวชาญหลายเรื่องหลายคนแล้ววันนี้เรามีนักเสกมาเดี๋ยวขั้นเพลงกับนักเสกสักหน่อยดีไหมคะ นักเสกร้องเพลงหน่อยดีไหม เอาสักหน่อยร้องเพลงสักหน่อยในระหว่างรอลุงกำนันประชุมในสภาฟังเพลงขั้นเวลาแล้วเดี๋ยวไปตามข้าวให้ว่าข้าวไปถึงไหนแล้วนะคะ และเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมารายงานว่าข้าวปลาอาหารไปถึงไหนเอ้ยพี่จอร์จแล้วข้าวปลาอาหารถึงไหนอ่ะ กำลัง มาจากไหน สำโรงเหรอฮะ
มาจากคปทกำลังเข้ามาแล้ว
คปท.กำลังมานะคะเดี๋ยวข้าวกำลังมาพี่น้องรอแป๊บหนึ่งและส่วน ทางด้านหน้าประตูเทวกรรมรอแป๊บนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไปใครที่มากับลุงกำนันนะคะที่ไปที่ด้านหน้าประตูเทวกรรมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกับน้าเสกก่อนและเดี๋ยวก็กลับมาอีกทีหนึ่งลุงกำนันก็จะมาเล่าแจ้งแถลงไขว่า ได้มีการเจรจาไปถึงไหนแล้วและเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่เวทีราชดำเนินด้วยกันค่ะ น้าเสกเชิญค่ะ
พี่น้องรู้สึกเขาจะใส่ผิดแผ่น
P1 P1 พี่ P1 อ่ะ P1
คารวะพี่น้องมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง จริงๆเราชนะแล้วนะ เราชนะหลายวันแล้วพี่น้อง แต่มันยังเด็ด เขาเรียกอะไร มันยังเหลือติ่งหนึ่ง จริงๆพวงใหญ่ไปแล้ว ขอ P1 เลยนะครับ P1 หมายเลข2นะครับ บอกมือให้ เขาเรียกหน่วยฝูงบินหน่วยฝูงบิน อ้าว วันนี้เรามาโค่นระบอบทักษิณครับพี่น้องครับ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าโค่นระบอบทักษิณ โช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  ระบอบทักษิณมันเกาะมันกินเมืองไทยเป็นเผด็จการหลอกว่าประชาธิปไตย ทุกสิ่งมันทำเหลือล้ำเกินคำบรรยาย ทุกอย่างมันเอากินรวบกินเมาเมืองไทย ซื้อกันเข้าไปรัฐสภาไทยสส ซื้อเสียงพี่น้องได้เสียงข้างมากเป็นต่อจะได้ผูกขาดทั้งสสสวนี่แหละคือยี่ห้อเผด็จการทักษิณ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาชนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าโค่นระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณมันพวกโหดหินนายทุนเป็นรัฐบาลก็เริ่มก่อการเนรคุณ มันแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญ ออกแผนปรองดองนิรโทษกรรมน้ำกุล แก้ภาษีหุ้นภาษีที่ดินแก๊สน้ำมันกู้เงินมากินตั้ง 2.2 ล้านล้านผู้แก้น้ำท่วมตั้ง 3.5 แสนล้านละคนไทยเป็นหนี้บ้านแบกภาระอ่านเป็นล้านปี โอ้ย จะให้มันทำได้ยังไงพี่น้อง ขอเสียงคนโค่นระบอบทักษิณหน่อย ขอบคุณครับ มาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณมาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณจะปล่อยให้กินกันไปทำไมน่ะมันแทรกมันซ้อนยังกับตัวน้อนชอนชัย ตำรวจทหารข้าราชการศาลยังไม่วาย ร้อยเร่เล่นเกวียนดูซิวนเวียนอยู่รอบกาย ถ้ามันซื้อได้จะต้องบรรลัยประเทศชาติประเทศชาติไทยต้องไม่ให้มันผูกขาด มาเถิดพี่น้องทุกชนเผ่าชนชาติมาซัดพวกอุบาทโค่นระบอบทักษิณ เอ้ามาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณเอ้า มาพวกเรามามวลหมู่ประชาคนระบอบทักษิณ มาพวกเรามาอย่ามัวรอช้าคนระบอบทักษิณ เอาเลยต่อเลย เต้นต่อนะพี่น้องนะ กูจะโค่นมึง กูจะหยุดมึง กูจะคว้ามึง กูจะฆ่ามึง กูจะโค่นมึง กูจะหยุดมึง กูจะคว้ามึง กูจะฆ่ามึง กูจะโค่นมึง ที่หัวรองเท้ามุดเหยียบพอแค่นั้นยังไม่พอถุยน้ำลายรดหน้า คอยทางทางทั้งคำพูดคำจาเราประชาชนจะทนอยู่ได้ไง อำนาจจับกุมคุมขังและปราบปรามทั้งอุ้มฆ่าคุกคามยามประชาธิปไตย แต่งสำนวนไปยังไงก็ได้ผิดถูกแก้ไขตามคนดูไม่สั่งการเอ้ากูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง กูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง ทำอะไรพวกมันไม่ได้ตัวแต่งทั้งตัวของตัวกินตำแหน่งทุกแห่งหน เพราะมันได้เป็นเจ้าคนนายคน ยกมือท่วมท้นนอกกฎหมายโกงกินเป็นคนดีๆไม่ชอบยอมเป็นหมาเขาโยนแค่เศษเงินตราก็เปลี่ยนอุดมกินจากสื่อมวลชนกลายเป็นสื่อทักษิณ เลยไม่ได้ยินเสียงของชาวประชาเอ้ากูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึงกูจะหยุดมึงเอ้ากูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง การทุรังจะตามเตือนบิดเบือนข้อมูลหลอกลวง เสียหายใหญ่หลวง ประเทศชาติล่มจมเห็นเหตุ ทั้งจำนำข้าวเวียนเทียนข้าวมาจากลาวเขมร เอาพระวิหารกาเด่นลูกหลานฮุนเซนเป็นหลานเขยทักษิณนะเอ้ยมันก็บันไลนะสิอย่างนี้ ชิบหายแล้วพี่น้องเอ้ย การทุรังจะตามเตือนบิดเบือนข้อมูลหลอกลวง เสียหายใหญ่หลวง ประเทศชาติล่มจมเห็นเหตุ ทั้งจำนำข้าวเวียนเทียนข้าวมาจากลาวเขมร เอาพระวิหารกาเด่นลูกหลานฮุนเซนเป็นหลานเคยทักษิณ กูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง กูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง อยู่อย่างไทยไม่ยอมอยู่อย่างทาสเพราะเราเป็นคนรักชาติศาสตร์กษัตรา คิดเหมือนเราก็เชิญก้าวเข้ามาร่วมกับมวลมหาปวงประชาชนไทยรัตนโกสินทร์ไม่ไร้สิ้นคนดีตายเพื่อองค์จักรีเป็นราชพลีมากมาย พ้นทักษิณไม่สิ้นซากหมดไปสร้างประเทศชาติไทยให้สดใสเที่ยงธรรม กูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง กูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึงกูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึง กูจะหยุดมึง กูจะขวางมึง กูจะต้านมึง กูจะโค่นมึงกูจะหยุดมึงเฮ้กูจะขวางมึงเฮ้กูจะต้านมึงเฮ้กูจะโค่นมึงเฮ้กูจะหยุดมึงเฮ้กูจะขวางมึงเฮ้กูจะต้านมึงเฮ้กูจะโค่นมึง โค่นโค่นพี่น้องเอ้ย ร้อยมาร้อยมาพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด วันนี้มีแบบไม่ต้องวงเลยนะ เปิดแผ่นใส่กันเลย
เรือดำน้ำ
อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดนตรี คุณครูยังไม่ได้ เรียกนักเรียนเคารพเลยมาและเรือดำน้ำละ แล้วเปิดกลางเพลงเลย ต้องเปิดแต่หัวนะผมยัง <laughs> เอาเปิดหัวมาเลยครับ ปอขี้ไก่ ขอเสียงนักเรียนชั้นปอขี้ไก่ไล่อีปูหน่อย โอ้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแท็กที่เท่าไหร่อะ ปอขี้ไก่อ่านอยู่ในนั่นนะครับ เล็กครับช่วยดูหน่อยครับเล็กครับ7หรือเปล่าฮะ7หรือเปล่าครับเอ้ยดูในแผ่นนี่หว่าฮะผมเขียนไว้ พี่น้องไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ ยังไงเราก็มาสนุกกัน